ถ้าสวัสดีครับ ถ้าพูดถึงความโกรธแล้วเนี่ยนะครับ ผมเห็นผู้คนเนี่ยมีความโกรธ การจะแก้ความโกรธได้ให้ได้ผลดีนะ จะต้อง มีจิตใจที่ เมตตาอาทร มีจิตใจที่เป็นผู้ให้ความรักต่อสรรพสิ่ง ให้ ชนิดที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบ ซึ่งเรื่องนี้จะทำได้ก็ต้องฝึกฝึก เป็นคนที่ให้ความรัก ความรักก็คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่แหละนะซึ่งอยู่หนึ่งในแกนของความรัก เป็นกุญแจดอกที่หนึ่ง กุญแจดอกที่หนึ่งคือกุญแจความรักสำนึกคุณ ใครก็ตามที่ใช้กุญแจดอกนี้ก็จะเดินทางอยู่บนเส้นทางที่ปลอดภัย มีผู้หญิงคนหนึ่งก็กลับมาบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็มาถึงบ้านแล้วก็ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด คุณแม่ก็ช่วยดูแลลูกหลานให้ อย่างดี พอเห็นเข้าก็บอกทำไมไอ้นั่นวางไม่เรียบร้อยนี่วางไม่เรียบร้อย ตัวเองนึกถึงแต่ตัวเอง ตัวเองก็โกรธคุณแม่ คุณแม่ก็โกรธตอบ เวลาที่ใครส่งอารมณ์โกรธมาเนี่ย ถ้าเราตีโต้กลับไปด้วยความโกรธ ก็จะเกิดการทะเลาะกัน เถียงกัน เวลาคนเถียงกันเขาก็จะเถียงเอาแต่ว่าเอาแต่ใจของตัวนั่นแหละออกมาเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อคนนี้เขาส่งใจของตัวเองส่งมาเป็นอันดับหนึ่งส่งไป คนรับฟัง ไม่ว่าเป็นใคร เวลาถูกตำหนิถูกว่าก็ต้องตีกลับไปด้วยความโกรธด้วยอารมณ์เดียวกัน พอเถียงไปสักพักหนึ่งก็คงจะเหนื่อยกัน แล้วก็ไม่พูดกัน ก็งอนกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ โชคดีที่ว่าเขาเคยได้ศึกษา กับเรา เราเองก็เวลาที่เราไปสอนอบรมใครแล้วเราก็จะคอยโทรถามไถ่เป็นห่วงเขาในคนที่เข้ามาเรียนเนี่ย ก็ถามทุกสุขดิบเขาก็ดีที่กล้าเปิดเผย ก็ได้อธิบายถึงว่าเวลาที่เราจะมองเห็นความคิดของเราเนี่ย ถ้าเราเห็นความคิดของเรา บางทีไม่เห็น แต่เราเห็นอะไรที่ง่ายสุด เห็นอารมณ์ <coughs> ถ้าเมื่อเราเห็นอารมณ์ที่โกรธ อารมณ์ที่ ไม่น่าพอใจเกิดขึ้น ตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เราละ เพราะเราจะต้องเป็นคนที่รักความสุข ความสุขความสงบร่มเย็นภายใน ในกุญแจมหัศจรรย์เนี่ย กุญแจความสุขห้าดอกเนี่ย เป็นอะไรที่ พวกคุณเนี่ยควรจะต้องเข้ามาศึกษา มันไม่ได้เป็นว่าเอ่อ เฉพาะแค่นั้นมันมีความมหัศจรรย์ คุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรมันก็ได้ แต่ว่าพื้นฐานตรงนี้ถ้าแน่นแล้วเดี๋ยวมันไปต่อได้ แล้วมันข้อสุดท้ายนี่ข้อสำคัญกุญแจดอกที่ห้านี่กุญแจ เปิดใจเรียนรู้และยอมรับความจริง และเปิดใจเรียนรู้อย่าง ชาวเรียบุคคล ไอ้ตัวเนี้ยน่าตัวสุดท้ายเนี่ยน่าศึกษามาก แล้วพบกันนะครับ ผมสุขเกษมจาก focusmindforum สวัสดี